สบายดีพี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ่อกับต้องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย
หัวใจปลาลุง
ตอนนี้มากินหมักโมหวานพี่น้อง หมักโมหวานแซ่บจ้า
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
สบายดีปะลุงก่อนลูกสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่าลุง
นางลงเลยสบายดีปะลุงนางลง
บุ้มเอา
ดูแต่เผ็ดเลย
มาสแต็กมาสแต็กกันมัน
หายแล้วจ้าพี่น้อง
ชาลิตา เจดีตา
อืมหวานนะซุป
อืม แซ่บ
ว้าวดังน้องไอคิวสิตื่น แม่แล้วยังไปปักสอง น้องแกมุมมานะ
หรือว่าอะไร
เสียงน้องไอคิวหายพี่น้องไอ้บางใด
แซ่บลุง
หวานได้ไหมออกม่วนนี่นะอืม
อืม
อืม หวานพี่น้องเลย ค่ะเอามาขาดแขน อืม โทษโทษโทษมึง
โอ้เจ้า
เอาไปโทรหามึงเลย
มีไข่
หวาน
อืมหวาน หวานพี่น้องเอ้ยหวาน ค่ะ เดี๋ยวประกวนน้องเหรอ
สบายดีพี่น้องกินมะม่วงกันเด้อ
ไปโทรมาแม่มึงหับบ่
แต่ว่าแม่มันบ่จัก
โอ้ยแม่มาโทรบ่ กวนนะลูกกวนแม่โอ้ย มันก็จังบ่อยากหลับเอา
อืม อืม ไปซับมึงอะไรเบิ่งดู กินน้ำกันเลยจ้า
เออเขาจะไปหาดินหมากอันนะบ่มักกะโดดบ่
หืม
ไปดินมักกะโดดบ่พาจะไปมื้ออื่น
ไปบ่มืออื่น
ไปแม่ไป
เขาเตะบ้านอยู่บ่มื้ออื่น
อืม มือซิ่งมืออื่น
โอ้ โอ้ยไปกระเดะกระดักกระดอกบ่มีหอดห่ม
อืม
เหนื่อย
มันแดดเนาะ บ่ห่มลาย
อืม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 
บ้านเฮือนหินน่ะ
มีห่มอยู่บ่
โอ้ยมามากินเลยโอ้ยอยากไปแน่
อืม ไปตองเพียงว่าเข่า
เออไปก็ไปไปก็ไปอืมไปก็
อยากไป
อืมอืมไปไปมืออื่น
ไปอืม
ไปอื่น
เตรียมอาบน้ำ
มันก็สิไปบ่จักมื้ออื่น
น้องสิตื่นแล้วเนาะ
แซ่บบ่
อ๋อเสียงน้องกิ๊กกี้กล่อมน้องพี่น้องเอ้ย เสียงดังคือลมหล่น
กองคือไล่ไก่
<laughs> เสียงดังจะคือลมหลดออก
คือโต๊ะไม่ใหญ่จึ้ง
มันก็นอน มันก็นอนลายใช่ป่ะ
แต่คือเสียงต้นมันอย่าเจิดมันอย่าเจิดว่ะพี่น้องโพดโพ
ปลาสุนีมาปลาสุนีมา มูจะแซ่บไหมปลา
เดี๋ยว เอาเก้าอี้กัน
เสียงโต๊ะไม่ใหญ่จื้อ
ก้อยเนี่ยมันนอน
นอนลายเลยบ่
โต๊ะไม่ใหญ่จื้อบ่ค่อยเหี่ยวบ่โต๊ะ
ชั่วโมงปลาย
มันอยากกินนมแล้วมันตื่นมันหายเลย
หวานมากเลยนะ
โดนพวกเอา
หวานพี่น้องเอ้ยหวาน
ไม่เดี๋ยวมึงเอาตัวนี้เอา
ไปไปเถอะ
อืม
อืม ผู้ดังเคี้ยวกับพ่อแห้งอยู่แล้ว
เสือมัน
มาไปบุญนำมาอื่น
โตขนาดเสือ
ยกโป้เลยยกโป้ปลาลุงเบิ่งดูไพ่ไพ่แซ่บยกโป้
โป้โป้
ยกโป้เลย ไหนเดี๋ยวน้องสิตื่นนะคะ ยกโป้เออเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม หอนๆกับเป็นวัดนางกิ๊กนางแก้มบุ๋มเนาะ น้องใหญ่อะ อืม อืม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 
มันแบบนี้
ไปปฏิบัติธรรมลงปู่เด้อเกจิเด้อ ให้ไปตั้งหาคืนคนได้
ไปไปใช่ไหม
ลงผู้
กี่สิไปน้ำบ่จัง
บอลไปโรงเรียน
อืม อืมอืม ทางหมองซุมเฮาไปพุ
แบบนี้
ทางไหนวะ
ลงผู้ตามตกลง
นี่
เอออยู่พูดแล้วอยู่พูดแล้ว
อ้าว
นี่
พระ
ทางนั้นแหละสูงพุ
พระอันนี้พระโรงงานน้ำตาล
อืมอืม
บ่เบิดมาไหม พอแล้วปะ
ของโรงงานน้ำตาลค่ะเนาะ
เออ
อืม กูบอกให้พระเนี่ยพระแม่ก็ยังไป
ไม่ว่าก็ลิงโฟกัสปะ
อืม
มันไปส่งกูสะกอนเราอ่ะไป
อืม
ยังเลยสะกอน
อืมบอกให้รถ
บ่แม่นผู้เสือจะอยู่อันไปบ้านเพื่อนพอกันบ่
บอกน้ำใจ น้ำเมือกน้ำมันกับสุดแข็ง
อืม
แม่แบบ
อืม
เดี๋ยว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 
อืม
เนี่ยน้ำมัน
กล้วยกล้วย
โอ้ยหนูจีบบุ้ม ไอ้มาจีบ
น้องไอคิวนอนเป็นสมงเลยพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นบ่อยู่เนาะ
ไอ้ไอ้มาจีบ
ลูกกิกี้กล้วยอยู่ รถถีบบ่
อือ
หารถถีบให้เอื้อยไว้ มันกระตุกกระโปงเกี้ยวเลย
เราจีบไป เราจีบไป
สงสัยยามแล้วขี่รถถีบ
โอ้ยเราจีบไป
อืม
ไปน้องขี่แม่พี่รถีอยู่ไหน
อืม
แม่ละพระนะไปวานละบอลหรือยัง
พี่
ว่าแล้ว
แม่ลงเอาไปอีกว่าหายสอบหนึ่งเราเราก็สิเอา
เพจออกงูแล้วมัน
เออเราเอาในแล้วเฮาเด้อแม่
เออเราเอาเราเอามาแล้วก็มี
อ๋อเจ้าไปบอกเรา
เราเห็นงู
บอกบอกกูบอกแล้วเราเราข่อยคอช้าเราอะ
นางพักบ่
อืม
หืม
งู
แต่ว่าแต่ว่าลูก
เขาเห็นงู เลขงูเลขยังไง
ไปป่ามันก็มีแล้วงูเนาะพี่น้อง
มันบ่ซื้อแน่ซื้อเลขมาน่ะ
สามสองเจ็ดสอง
อืม
สองเก้าหกเก้า
มาบ่ถึงงู
คือบ่ซื้อในเลขมาน่ะชู
อืมสองเก้าหกเก้า
อีกมาแค่ออกบ่
เดี๋ยวช่างเลย
อืม
อืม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 พี่พี่ไปเบิ่งนอกไปเบิ่งนอก
มาพบกันไปลุง
เลยไปเบิ่งแล้วไปเบิ่ง
จนแขวออก
พี่ไปเบิ่งพูนทางหลังพูนพูนพูน
มาใหญ่ใส่เลย
พูน
พี่
สองตัว
ทั้งล้างพูนกี้พูน
พูนพูน บ๊ายบายเฮ้ย
ไปเอา
มาใหญ่กบมาหน่อยสองตัว
มาใหญ่คือแบบปาดคอมาใหญ่ มาตาบ่เห็นค่ะ
หมาใหญ่คบมาหน่อยจนแขกบ่มีพี่น้องเอ้ย ปวดโพ
ตายมาใหญ่มันอยากพังแบบนี้
โทรหาน้องข้ามก่อนพี่น้อง
ปลาลุง
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ
โอ้ยลูกหลานแม่
แบบว่าบ่ตอนแม่สิไปน่ะบ่ได้กินนมเลยมันบ่กิน อืมมันอยากเกินกล่อมลาแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ปวด จังอุ้ยอุ้ย
ตอนเดลา รับตาแม่สีกอง
โอ้ยเจ้าเอ้ย
ตอนใหญ่แล้วให้ไปบวชเป็นตัว คือคำมือ
ให้ให้น้องไอคิวไปบวชเป็นตัว
ใหญ่ เป็นตัวแล้วให้เป็นยาคู่อีก
มาโอนมาแล้ว
เป็นยาคู่แล้ว
ไปนำกัน
ให้ไปบวชเป็นยาทานลูกเอ๋
ฮะ
เดี๋ยวเป็นยาทานอีกแล้วพี่น้อง
ย มันไอคิวมันหายอยู่นมแล้วมามา เป็นยาทานแล้วให้ไปบวชเป็นพระอาจารย์
มาให้น้องเบิ่งเนาะ
ทำแม่ยาสลา รับตาแม่สีกอง แม่ ไปให้แม่สิปิ้งขาไก่ มานอน
ว่า
เอ
เออ้
ย
ถึงมาไปว่า
เออเออ เอ้ยเอ้ย นะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ล้างกันนอนแล้วเนาะ
นอนสะเดอ ลาลับตาแม่สิกอมคำเมย นอนหลับแล้วให้เจ้านอนเฮิงเฮิงคำเมย แม่สิกอมให้เจ้าหลับคำเมย ทั้งว่าบุตรธิตาลูกหลาหลานสายเจ้านี่แม่ แม่เจ้ายังบ่มาเจ้าอย่าพาวตื่นเด้อคำเมย นอนท่าแม่ลูกหน่อยหลานลาอย่าตื่นมา ท่านว่าตื่นมาแล้วบ่มีน้องไม่ลูกอ่อนใดเด้อ แม่ยายเอาลาลานมสิป้อนกะบ่มี นับแต่น้อมือนี่ขี้ข้านแม่เอาหลานไปทางใดบอกกลับมา จะแม่หึงเอาเท พวกเอฟซีทุกท่าน ซอยเอาหลานน้ำแม่ยายจืนเ
ร้านกับเป็นตะแพงกระดอกพี่น้อง
โอ้ยผู้พังเอ๋ยอย่าข่าวสังแม่ยายจืนเดี๋ยวนี้เพิ่นก้มลาน นอน เด้อ
อืม
อันนี้แม่ยายจืนเพิ่นกะกอมหลานนั่งอยู่บ้าน บ่ได้นั่งดอกพ่อแม่ผู้ฟังเอ๋ย
นอนนั่ง
ว่าสินอนนอนเว้นบ่ได้นอนดอกพอดี
พอแล้วอย่าปาก
มีแต่หลานเป็นคนให้
น้ำเปิดมาปรุงไว้แล้วน้ำสี
และทั้งมือ กระดึงโจ น้ำตาตกลิ้นน้อย พ่ออยากคงจะอยากให้ไป นั่นกะบ่มือ
หลานก็
แม่ยายจืนบ่ได้นั่งลาลามีแต่แกงกับกล้วยผู้ฟังเอ้ย จะเป็นสวยดอกเทโน ว่าสีนอนนั่นเอาเท เลยบ่ได้ดอกนอนซ้ำ กล้วยหลานเอ้ อยู่วัง เดโน ม่วนบ่พี่น้อง
<laughs> ร้านก็นอนจนบ่ตื่นเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ยายจื้นม่วนอยู่บ่ โอ้ยแม่ยายจื่นเพิ่นเป็นคนขี้ลายหางลำได้ดอกมวนหูผู้ฟังเอ้ย เกิดขึ้นมา บ่เป็นคนงามแท้แท้คนขี้ลายลายตั้งแต่ในกายผู้ฟังเอ้ย ทางจิตใจเด้อ บ่ได้เป็นดอกคน ลาย
พี่น้องเอ้ยคลิปนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิร่ำลาพาจากแล้วพี่น้อง
มากวยหลานพ่ออยาก
อ้าวลองกันอีกเลย
น้ำตาไหลดอกลิ้นน้องจนตะเวนเจ้าไกล คำ
ปูสี่สตาร์เวนนะมีอีก <laughs> บ่ได้หนังได้นอน
โอ้ยคอยข้างสัวข้างซ้ายบ่เห็นเจ้าน่ะมีมา คำเอ่ยคำว่าจากไปทางนั้นแท้เล ไปแวะอยู่ ดอกทางใด เด้อ
ลงที่เท่าไหร่
แรงไปบน
ขึ้นที่เท่าไหร่
ฮะ
โอ
ที่สอง
ที่หนึ่ง่
้ยแม สิจำใจ
อื่นยังไหม
สิจื้อเอาแต่วันนี้ ก็ยังใครอยู่เด้อท่าน
จะไม่เมือง
มีแม่ดอกอาเนยพ่อได้สิกวยซอย
อ๋อ หายแล้ว มันใหญ่หายแล้วพี่น้องเอ้ย
อากันลับสองชั่วโมง
ช่วงสลับ ร้านก็รับจนว่าสองชั่วโมงพี่น้องพบพ่อกับคลิปต่อไปได้อพี่น้องเด้อ
โอ้
พบพ่อกับอีกคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยแม่ยายจื้นสิหายน้ำร้านแหละนี่ เทิงกล้วยเทิงไห
ว้ายปลาใส่โอกกับปลาบ่ได้เอาอยู่แนวนี้ว่าสินอนเว้นคักๆก็เลยบ่ได้นอน
จนสิให้
สองโมงปลายมัน
ให้ร้านใหญ่แหละให้ไปบวชเป็นจัวเป็นหยัง
สองชั่วโมงปลาย
เป็นจัวเป็นยาผอหยัง
พระอาจารย์
พระอาจารย์
ปุญญามหา
เป็นยามหาผู้
ข่าวคุณธรรม
เออ
ข่าวไอคิวสื่อเพิ่น
สื่อผลลายสื่อคนผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
นะสื่อคุณศักดิ์คุณศึกนะ
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปสบายดี
อง